นกหนึ่ง ตายหมด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE s RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะครับผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ
ว่าไงพี่ผมโบ
พี่โบนัส
จำผมได้เปล่า
พี่ลงเนี่ยครับ
ฮะ ผมยังไม่ลงเลยพี่ผมโบเนี่ยยังไม่ลงเลย
อาจจะใช่ ผมไม่เห็นใครเลยครับ ไม่เห็นใครนะ เห็นของธรรมชาติอย่างมันจริงเหรอ หมดใช่ไหม ฮัลโหลเพื่อนไปผมพร้อมแล้ว เพื่อนพร้อมมันยังครับ ซ้ายมีคนนะ เห็นปะ เห็นไหมยิงหน่อย สามสองหนึ่ง What's up bro What's up bro มีตัวเดียว ระวังด้วยนะ มันมีรถสี่ เอ้ย มันมีรถถังนะ <laughs> มันยิงทำ เดี๋ยว ไม่ใช่มีตัวเดียวแล้ว ปิ้ว นี่เนาะ ยาว ไปละโบ ไปเล่นเกนชินก่อน โอเคครับครูตูน รับทราบ ระวังนะเพื่อน เพื่อนรู้เปล่าว่ามันมีกี่ตัว
เห็นตัวนึงเสื้อเหลืองอะ
มันวัดกับใครอยู่อ่ะ เดี๋ยวรอฟีดก่อน ขึ้นไป สามตัวนะที่ผมเห็น กันมา น็อกหนึ่ง ตายหมด สองปะใช่ใช่สองครับ ฉันอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ต้องมาห่วงกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีอีกตัวหนึ่งฮัลโหลมีเฟรนด์ มันอยู่ชั้นสองอะ ชั้นสามอะ ก็ระวังนะ นอนอยู่นอนอยู่ โอ้โห โอเคไม่เป็นไร มีที่หนึ่งมาครับ บ้าบอยไปขึ้นรถดีกว่า
Marked a location.
คนเหรอเพื่อน เสียงอะไรเนี่ย ล็อกหนึ่ง เฮ้ยหัวโบเอ้ยหัวโม ตกใจขึ้นรถมา ติดอะไรเนี่ย เพื่อนขึ้นรถมา ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา มันชุบกันอยู่ กันอย่าชุบกันไม่ดีไม่ดี ไปขึ้นรถไปเพื่อน ขึ้นรถครับ ขึ้นรถสี่ป่ะ เอาไง รถสี่ไหม สี่ไหม
เสียได้
ไปขึ้นรถครับผม
Watch out!
อยู่บนเหรอหรือว่าไงครับ
รถถังนะครับถังกำลังตามมา
Watch out!
อ่ะรถขับตามมาทำไมผมไม่เห็นเลย
ถังครับ
ยิงรถรถถังทิ้งอะดิ อะไรวะน่ะ ยิงทิ้งหน่อย บ้าบอปาจิโกะมาก
Watch out! Watch out!
มันจะเอา buggy นะครับ buggy buggy บัสซี่บัสซี่ มันจะเอาบัสซี่ยิงหน่อยเหรอ ยิงข้างหน้าก่อนนะเหรอ ยิงหน่อยครับยิงหน่อยยิงโดนหัวมาหน่อยสวยนั่นแหละเยี่ยมมากเวลี่กูดครับผม มีน้ำมันไหม เติมให้หน่อยครับ
No.
โอเคไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเรื่องนี้กลัวหลังแตกมากเลย แต่ไม่เป็นไร
Marked a location.
มันหนีอ่ะเพื่อน
ของต้นไม้
น็อกหนึ่งครับ ขึ้นรถนะ น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ ถ้าจะเล่นต้องเล่นก๊อกเดียวให้จบนะครับ ห้ามพลาดนะ
รถ นะ
ชุบเสร็จออกเลยดีกว่า ออกจริงหรือออกหลอกนะ ออกหลอกนะ เจ็บมาก ฝั่งตรงข้ามมีนะ
Marked a location.
เพื่อนรีบชุบ ตรงไหนเห็นตัวไหม บอกผมนะ
ขับรถ
ขับรถออกไปใช่ปะ ตัวนะ
ครับ
โอเคงั้นขึ้นรถเลยครับ ในคลิปพี่โบยิงคมมากค่ะขอบคุณครับผม ไปกันแล้วครับ เฮ้ยข้างหน้านี้ ไม่ล่วงเพื่อนไม่ล่ เออสวย ซ้ำหน่อย สวยครับ บ้าบอจัดไม่ตาย ระวังระวังระวัง ตายป่ะตัวไอตัวหน้าเราเนี่ย
Marked a location.
เวละเพื่อนต้องออกแทนว่ะ
อยู่หินนะครับอยู่หินข้างบน
เพื่อนต้องออกนะ
Marked a location.
โทษเลยว่ะเพื่อนขอโทษจริงๆผมพลาดเอง ผมพลาดเองผมพลาดเอง
ครับ
ไม่
ไม่เป็นไร
โทษเลย ผมควรจะยิงน็อกแล้วควรออกเลย
ครับครับ
ตาเพื่อนตายเลยโทษโทษ ทำเหมือนชนบ้านนู้นก่อนแล้วก็เล่นบ้านนี้ ตามันชนมันจะได้คิดว่าผมอยู่อีกบ้าน ต้องถามก่อนว่ามีปืนอะไร แย่แล้ว แม่งแล้วเฮ้ยแล้วแย่จริง ระเบิดหรืออะไรวะเนี่ย มันเห็นเหรอ ไม่ไม่ ไม่ได้เห็น เห็นปะ ไม่ทำงั้นน่ะ เห็นเหรอ ไม่รู้อ่ะ เห็นได้ไงวะน่ะ ต้องโดนหลังยิงดิ อย่างนั้นนะวิ่งมา สโมกหมดแล้ว ตายแค่หนึ่งตัวเอง น่าจะเล่นได้อยู่ เขาเขามีคนไหม
Attack the mark. Watch out.
เขาอยู่กลางวงพอดีเลย ผมเห็นอยู่นะแต่ว่า น่าจะบั๊ก มันบั๊กอะ เล่นบนแล้วก็เนียนน่าจะได้อยู่ สี่ห้าหกเจ็ดหลังสองโอเคครบละ thank you เพื่อน
Good luck, mates.
หลังเคลียร์หลังปุ๊บวิ่งออกขวาเอ้ยขับรถขวา น่าจะได้อยู่ แต่มันจะวิ่งมาตรงผมหรือเปล่าล่ะประเด็น มันต้องวิ่งมาโซนเนี้ยยังก็ต้องวิ่งมาไม่ก็เล่น เล่นเขาเล่นได้ปะสองตัวโอเคครบตีละข้างล่างหมดโอเคเหลือสาม ครบละ สามหนึ่งละ เล่นเขาเลยกัน น่าจะได้อยู่เขารู้แล้วโอเค ยังไงก็อยากเปิดให้รู้อยู่แล้วแหละว่ามีคนแต่ขวาหนึ่ง ตะขบบักเยี่ยมเลยดีนะ ไม่บักตอนที่ผมจริงๆตอนมาเข้าวง
ฟางตัวหนึ่งอ่ะบ้านบ้านส้มอ่ะเพื่อน
อย่าน่ะไม่ดีไม่เอารถนะขอร้องอย่าเอารถครับเป็นเด็กไม่ดีเลยถ้าเอารถเนี่ย เหลือหลังแล้ว เตรียมเลยมันแน่ชาร์จแน่น่ะ มันรู้แล้วว่าผมล็อกโลแล้ว ไม่เป็นไรได้อยู่
Awesome. Thanks.
ไม่มีสโมกหลอกเลย ดูดิวิ่งมาอย่างงี้ ต้องคิดอยู่แล้วล่ะว่าผมน่าจะเจ็บตรงนี้ จีจีครับผม
Victory belongs to us. We're the best.
เสียดายถ้าเพื่อนอยู่น่าจะไล่น่าจะน่าจะไล่คิวได้มากกว่านี้ พอเหลือหนึ่งตัวก็ต้องเล่นเซฟหน่อย แต่ก็ได้อยู่